บทละครเรื่อง ระเด่นลันได แต่งโดยมหามนตรีทรัพย์ ในรูปเล่มหนังสือ แค่นี้ นี่ ก็มีหน้าแรกบทพูดถึง อธิบายเรื่องระเด่นลันได ท้าวความว่า มีแขก อยู่สองคนในระเด่น ลันได เที่ยวสีซอขอข้าวอ่ะ ได้แต่ร้องเพลงว่า สุวรรณหงส์ถูกหอกอย่าบอกใคร บอกใครก็บอกได้ ถ้า ซ้ำไปซ้ำมาสีซอนะสีซอ กับ มีแขกอีกคนหนึ่ง ก็ เรียกว่า แขกประดู มี เมียเป็นชาวมาลายูชื่อว่านางประแดะ ทั้งสองนี่ทะเลาะกันเรื่อยแหละ ก็เป็นที่ เล่าลือกันว่าสองคนนี้ทะเลาะกัน พระมหามนตรีทราบเรื่องก็เอามาแต่งเป็นบทละคร ที่จริงก็แปลว่า มันเหมือนจดหมายเหตุบอกเล่าเหตุการณ์ของผู้คนในสมัย รัชกาลที่สาม แต่ง ก็น่าอ่าน โอกาสต่อไปก็จะอ่านให้ฟัง